วันนี้เอาข้าวปุกงามาฝากเด็กๆ วิชากทพอดีเลย ก็เลยมานำเสนอการทำมาหากินก็คือทำแล้วกิน มันเล็กไปนะจ๊ะที่รัก อย่าเล็กเกินไป
กูบอก
อาเด็กดอยหันให้เป็นหน่อย
พอดีคำไง
ครับผมอ่ะ นี่คืออะไร แนะนำหน่อยซิเจม
ข้าวหมู
อันนี้คือ
ข้าวบุกบุก
ข้าวปุกงาไม่ใช่ข้าวบูด
ข้าวบุกงา
ข้าวปุกใส่งาที่เป็นจุดๆก็คืองาโอเคนะ
กลิ่นหอมมาก
อ่ายังไม่ได้อบเลย
อ๋อ
เราจะใช้เครื่องอบลมร้อน อ่าเครื่องอบลมร้อนมีประโยชน์อย่างไร
จะช่วย
เอาไว้อบแบบไม่ต้องใช้น้ำมัน
เอาอย่าลูก
โอ้ยโอ้ย
เครื่องอบลมร้อนมีประโยชน์อย่างไร
เอาไว้อบแบบ อะไร
ความสะดวกสบาย ถูกต้อง แล้วก็ ถูกต้องเราไม่ต้องกินน้ำมันใช่ไหมอ่าถูกต้อง โอเค
นี่เชฟเจมส์นะคะจะจะช่วยเรา ทำโครงการกินข้าวปลุกงาให้สำเร็จเชฟเจมส์บอกว่าแข็งมากออกจากตู้เย็นช่องฟิต เชฟเจมส์หั่นสวยๆลูกอ่าอันนี้ข้าวปลุกงาอ่าที่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่าเล็กเกินลูกเดี๋ยวเวลาประมาณนั้นประมาณนั้น
เพื่อนถามว่าเชฟเจมส์ล้างมือหรือยัง เชฟบอกว่าล้างแล้ว
นี่ไงตอบแทนเชฟอ่ะ
อ่า แล้วก็ เชฟ
แล้วเหลือไว้ทำไมเนี่ย
เชฟพิมพ์พจน์เอาสองสีผสมกันทีเดียวจะได้ให้เพื่อนชิม เป็นจานๆไปจานละสองสี แล้วก็เชฟพิมพ์พจน์เอาเข้าเครื่องเลยลูก เชฟพิมพ์พจน์เอาเข้าเครื่อง
ยังหั่นเลย
มึงหั่นมือมันอะ
แล้วแล้วเชฟเจมส์ก็หันไปพังค่ะ
แล้วยาวเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
น่าจะอบหลายหม้อลูกอบประมาณห้า
ยาวอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อบประมาณห้าหม้อ อ่า อันนี้เชฟพิมพ์พจน์ พิมพ์พจน์ พิมพ์พจน์มากดลูกใช้เวลาประมาณสิบ สิบ เลขสิบ อ่านบนอันบนด้านสิบ
ไม่ต้องยุ่ง
เลขประมาณสิบ ยังเลยลูกสิบสิบอ้าวเอารอไปโอเค เดี๋ยวรอนะคะ ว่าข้าวปลุกงาของเราจะอร่อยไหมเอางั้นเราเตรียมตัวเตรียมก่อนอาเชฟ
โอม
เชฟพิมพ์พจน์
สาม ชิ้นเดียวมึงหั่นได้หกชิ้นเองครู
เตรียม เอ่ออ่ะ
ชิ้นตั้งใหญ่มึงหั่นออกมา
ทั้งหมด
ใช่เตรียมไว้เตรียมให้เพื่อน ไม่หมดนะลูก เตรียมมาไว้ประมาณหกจาน
มึงยังไหม
จะได้เป็นกลุ่มๆ
โตแล้ว
จะได้กินกันทุกกลุ่มเลย
แต่ผม
มีมีน้ำตาลขาวด้วย
ไม่ไม่เอาแล้วมึง
ใครชอบน้ำตาลสีขาว
อ๋อเขาผสม
ได้แล้วแต่เออเชฟแล้วแต่ออกแบบเลยลูกเชฟเตรียมเอาไว้หกจาน อ่ะได้เลย อันนี้นะคะรับแป๊บนึงเราเตรียมที่จะใส่หม้อต่อไป อันนี้หม้อที่หนึ่งก็กำลังจะสุกได้ไม่มีกลิ่นออกมาแล้ว กลิ่นกลิ่นแบบไม่ไหม้นะ มีกลิ่นใกล้สุกออกมาแล้วใช่ไหมไหนเชฟมาสะกิดดูสิโอ้อีกนิดนึงมันสะกิดอีกนิดนึงใช่ไหม อีกนิดนึงอ้าวใส่ไปสิ อีกนิดนึงจะได้กินแล้ว เด็กๆเรียนวิชาทำมาหากินคือทำแล้วก็ไปกินโอ๊ยเล่นมากเลยเวลา ที่เป็นเชฟอย่าเล่นนะเป็นเชฟต้องจริงจัง เออเป็นเชฟถูกต้องข้าวเหนียวตำๆแล้วก็ใส่งา มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวดำข้าวขาวแล้วแต่กินกับน้ำผึ้งน้ำตาลหรือว่ากินกับนมเออนี่ของแท้เลยคนนี้ คนนี้เด็กดอยแท้ๆเลย มาดูหน้าตาเด็กดอยกันนะคะ ดูหน้าตาเด็กดอยกัน
เอาใส่เพิ่มลูก เชฟยับมันจะเสียเวลาลูกเรามีหลายหม้อเอาออกก่อน เชฟเอาใส่เพิ่มถ้วยเล็ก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  อ่า เชฟพิมพ์โพสใส่เพิ่ม แล้วก็โอเค ตั้งเวลาใหม่เชฟ เชฟตั้งเวลาใหม่สิบนาที อ่า เรียบร้อย แล้วก็รอหม้อที่สองรอ กินได้ลูกกูไม่เคยกินใช่ไหม เหมือนข้าวสารเลยเหรอ
ตั้งตอน
กินได้
ครูอร่อย
ใช่ค่ะ ต้องร้อนๆเนาะ
ผมว่ามันนึ่งอร่อยกว่านะ
เออใช่ใช่นี่มันแช่ตู้เย็นแล้ว มันก็เลยไม่
อันนี้มันเหมือนข้าวสารเนี่ย
ใช่ไหม อ๋อ เพราะว่ามันผ่านการแช่ฟรีซมาเลยไม่อร่อย
ต่อไปเชฟลินภัทรจะขอลองอุ้ยใส่เยอะเกินเดี๋ยวมันติดกัน วางค่ะเชฟลินภัทรอุ้ยมีการเรียงให้สวยงาม มันติดกันเยอะๆเชฟลินภัทรนอกจากหน้าตาสวยแล้วขอบอกว่าอาหารจะต้องเรียงให้สวยๆด้วย แล้วแล้วแล้วเชฟพัชรพลก็มาช่วยอุ้ย วางลงนี่กูกลัวมือ อ่ากลัวเลยมันติดแล้วนะไม่เป็นไรค่ะเอาไม่เป็นไรติดก็ได้อยู่โอเคโอเคเอาใส่เลยไว้ไว้หม้อต่อไปจะได้ไม่ติดกันเยอะเกินพอแล้วเชฟ